ข้าก็อุตส่าห์บอกให้เจ้าพาสัตว์ของเจ้าหลีกไปเอง ก็เพื่อรักษาหน้าพวกเจ้าเอาไว้แล้วเชียวนะ แต่ถ้าเจ้าอยากให้ข้าลงมือเองมากนักใช่ไหม โอ้ ถ้าคิดว่าทำได้ก็เอาเลย <laughs> เช่นนั้นก็ยอมได้ หลีกทางไป ไอ้พวกสัตว์ชั้นต่ำ เกิดอะไรขึ้น เอาพวกสัตว์อสูรมันจะไปไหนของมัน พวกสัตว์อสูรมันเป็นอะไร เฮ้ย หยุดนะกลับมากลับมา เฮ้ยหยุดนะกลับมาได้แล้ว เฮ้ยขาข้าหักแล้ว เมื่อกี้เป็นไปได้ยังไง นี่มันอะไรกันเนี่ย เหลียนเอ๋อ เจ้าควบคุมอสูรได้เก่งที่สุด มันเกิดอะไรขึ้นกัน เออ เออ จะเจ้า เป็นเจ้าเองหรือ หืม อ๋อ นางนั่นนี่เอง นางคือหนึ่งในทูตของอาณาจักรเชียนหลงหรือ ตอนข้ามาดูพวกเชียนหลง ข้าก็มัวแต่สนใจว่าพวกมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกัน เลยไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนี้เลย เขาเป็นใครกันแน่ แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้กัน แล้วอะไรนะ เขาเป็นพ่อบ้านหรือ นางเป็นพวกเดียวกันกับพวกเชียนหลง แล้วทำไมนางไปปรากฏตัวที่หุบเขาราชาอสูรตอนงานประชันร้อยสำนักได้กัน หรือว่าตอนนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องในคราวนี้ โอ้ย เจ้าบ้านี่ มันจะไปรู้จักผู้หญิงไปทั่วเลยหรือไง โอ้ ดูเหมือนว่าแม่นางงามคนนั้นจะหลงเสน่ห์ของพ่อบ้านจั่วไปซะแล้ว งั้นข้าคงต้องยอม เหลียนเอ๋อ เจ้ารู้จักเขาหรือ ท่านพี่ เขาก็คือชายแปลกหน้าที่ข้าเล่าให้ฟัง ฮะ อะไรนะ เจ้านั่นคือผู้ที่ทำให้เหล่าสัตว์อสูรวิญญาณหวาดกลัวนั่นน่ะหรือ ถ้าเป็นแบบนั้น เจ้านี่ก็อันตรายสำหรับอาณาจักรเชียนหลงของเรา ต้องรีบกำจัดให้เร็วที่สุด อะไรกัน ถั่วป้าหลิวเฝิง ผู้ที่ปกติจะเงียบสงบตลอด ตอนนี้กลับกลายปล่อยจิตสังหารอย่างนั้นหรือ แล้วไงล่ะ ไม่ว่าพวกมันจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่นั่นก็พ่อบ้านจั่วเลยนะ ท่านไม่ต้องกังวลหรอก ข้าไม่ได้กลัวว่าพ่อบ้านจั่วจะเป็นอะไร เจ้าก็น่าจะรู้ว่าถ้าไปกวนอารมณ์พ่อบ้านจั่วมากๆเข้า มันจะทำให้พ่อบ้านจั่วจะทำอะไรต่อล่ะ และถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเฉินหลง กองทัพห้าล้านคนของพวกเฉินหลง คงได้เดินทัพบุกโจมตีนะสิ ฮะ หา นั่นเจ้าคิดจะทำอะไร ชาลันฮาน เจอบี้ เตรียมให้พร้อม เราต้องฆ่ามันให้ได้ภายในการโจมตีเดียว โอ้ งั้นเหรอ <laughs> หลินเฝิง ข้ารู้สึกว่าชายคนนี้ไม่ปกติ อย่าได้รีบร้อนทำอะไรโดยประมาท ไม่ว่ามันจะเป็นใคร เขาก็คือภัยคุกคามอาณาจักรเราได้ ฉะนั้นต้องรีบกำจัดมันให้เร็วที่สุด เพราะมันสามารถจัดการกับอสูรของเราได้ และในตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้ว ทางที่ดีต้องรีบกำจัดมัน เพราะต่อให้ไปพบกับจักรพรรดิเทียนอยู่ เราก็บอกได้ว่าไม่รู้ว่ามันมาจากตระกูลใหญ่ได้ และอีกอย่าง เพราะเขาเข้ามาขัดขวางการเดินทัพของเรา เราเลยไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเขา แต่เจ้าเด็กนั่นมันทำให้ข้ารู้สึกว่าเหมือนตอนที่พบกับจูเกอร์ชางเฟิงในครั้งแรก ที่เทียนอยู่สามารถสร้างคนแบบนี้มามากมายได้เชียวหรือ